คันธชัยสวัสดีครับ สวัสดีนะครับผมนะสำหรับคันธชัยวันนี้นะครับผมได้ก็มาทักทายเพื่อนๆนะครับพี่ๆน้องๆอีกแล้วนะครับผมนะ ทักทายกับวันนี้มาทักทายพี่น้องกับ เมนูเส้นนะครับผมนะเป็นขนมจีนนะครับผม ขนมจีนน้ำยาป่านะครับผมนะวันนี้นะเป็นน้ำยาป่านะครับผม ทานเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับผมนะสำหรับขนมจีนนะครับผม ไม่ว่าจะเป็นทานกับน้ำยาแบบนี้นะครับผมนะหรือว่าเป็นอ่า ซาวน้ำปลาร้าหรือว่าน้ำปลาร้าต้มนะครับผมหรือว่าจะไปทานกับส้มตำก็อร่อยนะครับผมนะสำหรับขนมจีนนะครับผมแล้วก็มี ลูกโดดมาด้วยนะครับผมนะเผื่อไม่ถึงใจนะครับผมอยู่ข้างๆนะครับผม แล้วก็เอาใบโหระพามาด้วยนะครับผมนะใบโหระพานะครับผม ผักสลัดนะครับผมนะผักสลัดแล้วก็ถั่ว เป็นถั่วมาแกล้มนะครับผมนะ อร่อยเหมือนเดิมครับผมเมนูเส้นเนี่ยบอกได้เลย บรรยากาศใต้ร่มไม้อีกเหมือนเดิมนะครับผมสำหรับคันธชัยนะครับผมนะ ไม่ต้องอะไรมากมายหรอก <laughs> แต่พูดถึงแล้วแต่ก็ไม่ก็ไม่ได้ทานกับน้ำยามานานเหมือนกันนะครับผมนะ ผมเดี๋ยวจะไปทานกับส้มตำซะมากกว่า <laughs> อื้อหือ ไม่ได้เอาเช็ดชู่มาด้วย <laughs> แต่ก็ไม่เป็นไรนะครับผมนะ สำหรับเมนูขนมจีนน้ำยาป่านะครับวันนี้ แซ่บเหมือนเดิมนะครับผมนะกับลูกโดด บรรยากาศใต้ร่มไม้นะครับนะ วันนี้ไม่ค่อยมีลมด้วย อร่อยครับผม ขนมจีนก็คือขนมจีนนะครับน่าทานเมื่อไหร่ก็อร่อยนะครับผมนะสำหรับเมนูขนมจีนนะครับผม ยังไงวันนี้กันใจก็ขอขอบคุณนะครับผมนะ เอาไว้พบเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับผมและคลิปถัดไปนะครับผมนะสำหรับวันนี้กันทชัยขอจากตัวลาไปแต่เพียงเท่านี้นะครับผมสวัสดีครับ